กลับมาพบกันในข้อที่2ครับ
และในข้อนี้เหรียญของเราก็เปลี่ยนจาก25กับ50เหรียญด้วยนะค่ะ
ใช และนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
อะ ความใฝ่ฝันในวัยเด็กค่ะคุณ
ไปโชว์น้อง
ใฝ่ฝันอยากเป็นภารโรงเหรอคะ
เอาเขาเรื่องดีกว่าจะทำอะไรจะทำอะไร
เป็นดรัมเมเยอร์ใฝ่ฝันอยากจะเป็นดรัมเมเยอร์
อ๋อ
พี่ทำจังหวะให้หน่อยได้ไหมคะ
โอเคโอเคเอานะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ตะลัดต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 ะลัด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 ตะลัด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 
เอาตึงมาด้วยเอาตึงมาด้วยตึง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 
ถ้าเกิดจะตึงเดี๋ยวมีของจริง
ของจริงมาอยากชม
เพราะมาถามข้อที่2แล้วเลยดีกว่าครับเชิญเลยครับ
ระวังโดนไปลูก
เดี๋ยวโอ้โหนี่อะไรเนี่ยแล้วตกลงจะยืนกันอยู่อย่างนี้เหรอครับ ไม่มีจบให้น้องเหรอครับ
เอาพี่จบด้วยเหรอ
เชิญเข้าที่นะครับเชิญเข้าที่นะครับ นะครับ
น่ารักเป็นระเบียบเรียบร้อย
และตอนนี้นะครับคำถามของเราก็เกี่ยวกับน้องๆทั้ง10คนนี้นะครับว่ามีกี่คนครับที่จะสามารถ รับคาถาที่ตัวเองควงแล้วโยนขึ้นไปได้
คือเดี๋ยวก่อนควงแล้วโยนธรรมดารอบเดียวแล้วรับใช่ไหมคะ
ใช่
โยนอย่างนี้ง่ายๆถ้าเป็นดรัมเมเยอร์ตัวจริงเนี่ยต้องรับได้หมดอยู่แล้วแต่ถ้าตื่นเต้นเนี่ยก็ไม่แน่แต่คิดว่า
ครับ
ไม่น่าจะตื่นเต้น10 คนทำได้หมด
10 คนเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณหมูและคุณอ้อต้องทายว่าเลขจริงนั้นจะ
ต่ำกว่า
หรือว่าพอดีเป๊ะครับ
พอดี
คุณอ้อครับ
ต่ำกว่าค่ะ
ต่ำกว่าไปดูเฉลยดีกว่าครับไปน้องไป ด้วยกัน
ชาตินี้
อ้าวยอดมากเชิญกลับนะครับ เชิญคนต่อไปนะครับมา
วันเพ็ญเดือน12
พี่อย่าพูดให้ขำดิ
นี่ สองผ่านไปคนที่สามนะครับ
สามรอบเข้าไปแล้ว
นี่ปะโจ สบายสบายเชิญต่อเลยครับสามผ่านไป
ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไป
นี่ปะโจ เชิญต่อไปเลยครับ สี่แล้ว
ชานนท์สู้เขานะ โอ้โอ้โอ้นี่มาแรง มาแรงนะคะ
นี่ ยอดมากต่อไปนะครับห้าผ่านไป นี่ปะโช ยอดมากเชิญต่อนะครับหกแล้ว เฮ้ยสบาย
ใจหายหมด
สบายเจ็ดแล้ว
สันติราชนะคะ
เอ้ยแปดค่ะต่อไปเลยครับคนที่เก้า
ยังไม่พลาดเลยนะคะน้องอ้อค่ะ
เอ้ย
ยังไม่พลาดเลยนะท่านสุดท้าย
ยอดมาก นี่
ถ้าท่านนี้
น้องสุดท้ายนี่ถ้าพลาดนี่คุณอ้อจะตอบถูกนะครับดูซิเป็นไง
ถ้าไม่พลาดก็ตอบผิดเลยนะฮะ
เด้ ยอดมาก ยอดมาก โอ้โหนี่น้องนุ๊กรู้จริงเลยนะว่าต้องพอดีเป๊ะเลย
ไอ้เรื่องควงกระทาเนี่ยต้องถามนุกเลยค่ะ
แต่ถ้าแบบควงผู้ชายต้องถามไอ้นู่น ก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้ง10 คนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับชื่อค่ะ น้องต้องทำได้อยู่แล้วฮะมีตำแหน่งดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนเป็น
อ้าว
ของประกัน
งั้นขอเชิญน้องหมูมา
และแล้ววันนี้ดิฉันก็ พี่ไม่มีคนนะจ๊ะน้องพี่มีแต่ความจริงใจที่จะมอบให้มีค่าเทอมเนี่ย มีค่าเทอมหรือยังมีไหม ถ้ายังไม่มีสะสมเหรียญพระจะได้หายค่าเทอม
อ้าวถ้าพร้อมแล้วเชิญกดเหรียญแล้วครับ
50 เหรียญค่ะ
ดูที่จะประเดิมได้หรือเปล่านะครับว่าเหรียญเงินหรือเหรียญทองครับ
ขอเป็นเหรียญทองแล้วกันครับ
ถูกครับ
ดีใจ ดีใจจังเลย
อย่าถือโอกาส
ขอโทษ
ครับ นี่50อีกครั้งนี่ชนะรอบนี้ไปเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญกดนะครับ
25 เหรียญนะฮะ
ไม่เป็นไรยังไม่50ไม่เป็นไร ท้ายถูกก่อนแล้วกันนะครับว่าเหรียญเงินหรือ เหรียญทอง
เป็นเงินครับ
ผิดครับ ได้เชิญครับ โอ้โหนะครับแล้วตอนนี้ครับเหรียญสะสมเราอยู่ที่
50 เหรียญครับ
มาถึงข้อที่3แล้วนะครับและในข้อนี้แหละเราจะทราบแล้วว่าใครเป็นผู้ชนะในรอบนี้
นะฮะเพราะเหรียญในข้อนี้เราอยู่ที่50กับ100 เหรียญ
เข้าสู่คำถามเลยแล้วกันนะคะน้องนุ๊ก เราไปถามนักศึกษาสาวที่ขึ้นรถเมล์100 คน ว่าเคยเจอคนโรคจิตบนรถเมล์ไหม
พี่ไปทางอื่นสิคะ
ใน100 คนเนี่ยมีกี่คนที่ตอบว่าเคย
สมัยนี้นะว่าไม่ได้นะฮะ ยิ่งรถเมล์แน่นๆเบียดๆแล้วโอ๊ยคุณขาอันตราย
เนี่ยนั่งรถเมล์ประจำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้20 คนค่ะ
20 คน ทีนี้นะครับ คุณหมูและคุณน้องถามว่าเลขจริงนี่สูงกว่า
ต่ำกว่า
หรือว่าพอดีเป๊ะครับ
พอดี
หมูครับ
สูงกว่าครับ สูงกว่า
สูงกว่าและเลขจริงนะครับก็คือ
นั่นก็คือ
63คุณหมูตอบถูกโอกาสที่คุณหมูนะครับ
เดี๋ยวก่อนลูก
เดี๋ยวก่อนนี่โอกาสอยู่ที่เรานะครับน้องหมูได้เลือกว่าจะเล่นเองหรือจะโยน ถ้าเล่นเองสะสมเหรียญที่100ได้ ชนะรอบนี้ไปเลย
นะฮะ
อ้าว
แล้วตอนนี้เหรียญสะสมมี50 เหรียญแล้วด้วย แล้วเหรียญที่อยู่ตรงนี้ก็มี50กับ100 เหรียญกดอะไรก็ได้เล่นทีเดียวเหมือนกัน
แต่ครับแต่ถ้าสะสมเหรียญที่100ไม่ได้นะครับคุณอ้อยืนอยู่เฉยๆก็ชนะใน รอบนี้ไปเหมือนกัน นี่ จะเล่นเองหรือจะโยนดีอ้าว เล่นเองแล้วครับ ไป
ได้เชิญเลยฮะ
ทีนี้ครับเล่นเองครับกดอะไรก็ได้
นะ
ทายถูกเท่านั้นแหละแล้วเราจะชนะในรอบนี้ไปนะ
แต่คุณอ้อฝากบอกมาว่า
ว่าไง
ทายผิดเถอะดิฉันอยากเข้ารอบ
อ้าวมาโถถ้าพร้อมแล้วเชิญกดเลยครับ
50 เหรียญครับ
อย่าลืมนะตอบถูกชนะรอบนี้นะครับถ้าเกิดตอบผิดคุณอ้อชนะรอบนี้ไปเลยนะครับ เหรียญเงิน หรือเหรียญทองครับ
ขอทองแล้วกันครับ
ถูกครับ อ้าวและตอนนี้นะครับคุณหมูนำไปก่อน1 นะครับในรอบนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับ
ขอทอง หนึ่งนะฮะ